LINE Shopping X แซะแซบ LINE Shopping ช็อปให้แซ่บ
การดีเดย์ล่าสุดที่เขาบอกว่า 15 ตุลานี้จะเปิดประเทศ โดยเริ่มต้นที่เปิดที่กรุงเทพกันก่อน ก่อนที่จะเมาท์มอยกันไปจนถึงตรงนั้น สวัสดีคุณไดแห่งเราต้องรอดก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า คุณไดใช้เวลาในการรอดเข้ามาสู่ตรงนี้ยาวนานแค่ไหนครับ คุณไดครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงว่า แอปพลิเคชันนะเราอัปเดตกันไม่เยอะนะแบบหมายถึงว่าเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆเราจะอัปกันแบบ3 เดือน4 เดือนอะแต่ไวรัสเนี่ยทุกวินาทีมันจะมีการ mutation หรือว่ากลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา
ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ เรารับทราบกันไว้นะจ๊ะว่ากรุงเทพจะเปิดณวันนี้นะ จะเปิด 15 ตุลาให้ชาวต่างชาติที่มีวัคซีนแล้วครบ 2 เข็มเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวโดยใช้โมเดลเดียวกันกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะเรียกว่าเป็นกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์หรือแบงคอกแซนด์บ็อกซ์ก็ได้ คือเขาเข้ามาเขาไม่ต้องอยู่ ASQ เขาไม่ต้องกักตัวเขาไม่ต้องอยู่โรงแรมหรืออะไรยังไงทั้งสิ้น แต่เขาต้องอยู่ในกรุงเทพเท่านั้น 14 วันห้ามออกนอกกรุงเทพ หลังจากอยู่กรุงเทพครบ 14 วันแล้วถึงไปที่อื่นได้
เราไม่ต้องไปซื้อกล่อง ไม่ต้อง คือลดความเสี่ยงได้หลาย ๆ ขั้นตอนมาก ๆ อะค่ะ ก็คือถ้าคุณพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยสนใจปุ๊บ ร้านเราเนี่ยส่งตรงให้ถึงบ้านเลย
คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เลยอะความรู้สึกมันจะเหมือนแบบเราได้ของขวัญนะเหมือนเป็นวันคริสต์มาสเราก็แบบมีของขวัญเต็มไปหมดอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องพัสดุมันดูเหมือนแบบฉันทำงานอยู่บริษัทอะไรเนี่ยต้องมานั่งแกะของอะไรเนี่ยมันจะรู้สึกมันไม่สนุกไง
ใช่ค่ะอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
มันดู และมันดูไม่มีอารมณ์ไม่มี emotional แล้วไม่มีสไตล์
อา
เข้าใจไหมโดยเฉพาะถ้าของ
<chuckles> ใช่
เราดูเป็นของที่มีสไตล์ finishing ของมันเป็นด้านหรือเป็นแบบเป็นด้านหรือเป็นเงาอ่ะ
ชอบคำว่า finishing อะมันฟังดูดีอะ
เป็น <laughs>
ไดเธอต้องมีลูกแล้วล่ะจะพูดตรงๆจริงๆมาขนาดนี้แล้วหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์เด็กลงกระหน่ำรายการมาก
<laughs> ของเล่นเยอะมากค่ะ
คุณ
นี่เราต้องทำรายการใหม่แล้วนะพี่อั๋น
จะไม่ต้อง
<chuckles>
ชื่อรายการอะไรรู้ไหม Daddy Poo Daddy Poo Selected เพราะว่าดีดีดีเลือกให้ทุกคนมาหมดแล้วอะเพราะว่าดีดีต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้น้องพอล
<chuckles>
Daddy เลือกแล้วจริงๆ Daddy เลือกแล้วและ Daddy เป็นคนฟาดหนักมากคือถ้ารู้ว่าดีสุดเอาเลยเพราะว่าจะได้ไม่เปลี่ยน
ก็คือจะนั่งอยู่ นอนอยู่ ยืนอยู่ เล่นอยู่ หรือว่าตีลังกาอยู่ สามารถใช้แก้วตัวเนี้ยค่ะ ดูดแล้วปลอดภัยไม่สำลักน้ำได้เลย
สารพัดสีครบถ้วน เข้าใจไหมได
ใช่ค่ะ <laughs>
ไดฉันจะบอกนะว่าถ้าเธ
เป็นการฝึกเลิกขวดนมอะค่ะคุณได <chuckles>
อใส่สิ่งนี้ แล้วให้สามีเธอจะไม่มากวนเธอเลยสามีเธอจะดูดแต่ขวดนี้
เขาจะดูดอันนี้ไม่ดูดฉันแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
มันคือซื้อแล้วยืนกินคือความต่างของมันคือการซื้อไปยืนกิน หรือมันต่างที่ตัวลูกชิ้นเข้าใจพี่อั๋นปะ
ไม่ใช่ ถ้าลูกชิ้นน่ะพอเราปิ้งที่เตาถ่านอ่ะแล้วเสร็จใหม่สดๆร้อนๆอ่ะแล้วจิ้มน้ำจิ้มแล้วกินเลยนะ มันจะหอมมากเพราะว่าอะไรมันจะได้กลิ่นไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าเป็นลูกชิ้นไก่หรือลูกชิ้นเนื้อมันจะหอมเนื้อหอมไก่แล้วมันจะมีกลิ่นแบบ charcoal เตาถ่านเคลือบ caramelize ด้วยแบบอโรมาที่มาจากเตาถ่านจากนั้นเนี่ยถ้าน้ำจิ้มมันแซ่บๆเนี่ยนะพอจิ้มเข้าไปปุ๊บ ลูกชิ้นมันก็จะร้อนๆแล้วเคลือบด้วยซอสที่เป็นแบบน้ำจิ้มแบบทำมาแบบโอ้โหมันจะเลิศมาก
ไม่ต้อง
ต้อง
อะไรอ่ะพี่อ่านอะไรอะไรของพี่อ่านคืออะไรเนี้ย
อืม
มันต้องคลี่คลายมันขนาดไหน
ไม่ จริง ๆ แล้วอะ
เดี๋ยวถามให้คุณบีคะฉีดยังไงคะ
ครั้งที่แล้วเนี่ย
สมมติว่าอันนี้
ฉีดปกติ อะ สมมุติว่า <laughs>
สมมติว่าอันนี้ไม่ใช่ปากแต่เป็นปากช่องคลอดเลยนะคะเราฉีดอย่างนี้เลยหรือว่าอย่างนี้คะ
ค่ะ ค่ะ เอางี้ เอาแบบว่าจริง จริง ๆ เลยนะคะ สมมุติว่าเราจินตนาการว่าเรานั่งบนโถส้วมอยู่เนาะ เรานั่งอยู่แล้วทีนี้เราเสร็จแล้ว
อ่ะ
ทำธุระเสร็จ เรากำลังจะลุกขึ้นมา อยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งยืน แล้วเราก็ฉีดเลยประมาณ 3-4 ฟีต ไม่ต้องทำอะไร
อย่างนี้นะคะกำลังอยู่ในท่าอย่างนี้อยู่แล้วก็ฉีดเลยอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ ฉีดเลยค่ะ 3-4 ฟีต
นี่ค่ะที่ JQ จะ
โอ้นี่ปูไข่นึ่ง
ใช่ที่ JQ จะใช้ปูไข่ไซส์ใหญ่แล้วก็เปิดผ่าให้ดูว่าไข่จริงๆไข่ใหญ่ๆเลยค่ะ ก็คือส่งให้แบบนี้นะคะเนี่ยประมาณนี้
โอ้โห
ก็จะมีพวกเนื้อปูเนื้อปลาเก๋าอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้คือเหมือนกับว่าเราก็มีสินค้าที่เป็นแบบสินค้าสดมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกค้าอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเนื้อปลาเก๋าสดใช่ไหมคะก็ลูกค้าจะแบบไม่สามารถที่จะแบบบางบ้านไม่สามารถเดลิเวอรี่ทุกวันแล้วว่าก็คือซื้อวัตถุดิบไปซื้อของสดไปอะไรเงี้ยค่ะก็เอาไปทำกับข้าวกิน
ครับผม อืม อืม
เนี่ย
อย่าคิดนาน add ไลน์มารอไว้ @sabz @sab และจำหน้าผู้หญิงคนนี้ไว้ที่ทำให้ LINE Shopping แทบจะถล่มทลาย นี่แหละ JQ ปูมา คนไหนซื้อไม่ทัน อย่ามาว่าพี่อั๋นพี่ไดให้ตามไปว่าคุณโอเลยนะ
LINE Shopping X แซะแซบ LINE Shopping ช็อปให้แซ่บ